วัสดีเพื่อนๆชาวสี่ล้อทุกท่านนะครับ และนี่คือรายการใหม่ของช่องผมนะครับนั่นคือรายการเล่าเรื่องรถ อี พี หนึ่งนะครับ และ อี พี นี้นะครับ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ TOYOTA นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอเท้าความคร่าวๆเกี่ยวกับ TOYOTA ให้ฟังนะครับ TOYOTA มอเตอร์คอร์ปอเรชั่น เป็นบริษัทผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมือง โทโยตะ จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่น ในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด TOYOTA มีพนักงานในเครือบริษัททั่วโลกรวมแล้วกว่า สามแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน และในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งใน สิบสอง บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก วัดตามรายได้ และตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา TOYOTA ยังเป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือวัดตามจำนวนคันที่ผลิต ซึ่งแซงหน้าโฟล์คสวาเกนกรุ๊ปและเจเนอรัลมอเตอร์ ซึ่งในปีนั้น TOYOTA รายงานว่าได้ผลิตรถยนต์คันที่ สองร้อย ล้าน นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนอกจากนี้ TOYOTA ยังเป็นบริษัทแรกของโลกที่มีกำลังการผลิตรถยนต์เกิน สิบ ล้านคันต่อปี และ TOYOTA ยังเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดทุนญี่ปุ่นที่ใหญ่และมีรายได้มากที่สุดของญี่ปุ่น ห่างจากอันดับสองคือ ซอฟต์แบงก์กว่า สาม เท่า ประวัติ TOYOTA TOYOTA มอเตอร์คอร์ปอเรชั่นได้รับการก่อตั้งโดยคิอิจิโร โทโยดะ ในปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นการแตกแยกบริษัทออกมาจาก TOYOTA อินดัสทรีส์ ซึ่งเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยบิดาของเขา ซากิจิ โทโยดะ ซึ่งสามปีก่อนหน้าในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในช่วงที่ยังเป็นแผนกหนึ่งใน TOYOTA อินดัสทรีส์ TOYOTA ก็ได้ผลิตสินค้าอย่างแรกเป็นของตนเองคือ เครื่องยนต์ไทป์ เอ และในปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ได้ทำการผลิตรถยนต์นั่งส่วนบุคคล คันแรกคือ TOYOTA เอ เอ ในปัจจุบัน TOYOTA มอเตอร์คอร์ปอเรชั่น ได้ผลิตรถยนต์ภายใต้ ห้า เครื่องหมายการค้าอันประกอบด้วย หนึ่ง TOYOTA สอง ฮีโน่ สาม เล็กซัส สี่ ลาน และ ห้า ไซออน และยังถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไดฮัตสุ ถือหุ้น สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ใน ฟูจิเฮฟวี่อินดัสทรีส์ ถือหุ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในอีซูซุ และถือหุ้น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเทสลา นอกจากนี้ยังดำเนินกิจการร่วมค้าผลิตรถยนต์กับอีกสองบริษัทในจีนได้แก่ หนึ่ง เจ เอ ซี TOYOTA และกับอีกหนึ่งบริษัทในอินเดียได้แก่ TOYOTA คีรอสกา กับอีกหนึ่งบริษัทในสาธารณรัฐเช็ก ที พี พี ซี เอ และและบริษัทผลิตชิ้นส่วนและอะไหล่อื่นๆอีกมากมาย TOYOTA มอเตอร์คอร์ปอเรชั่น เป็นส่วนหนึ่งของ TOYOTA กรุ๊ป หนึ่งในเครือข่ายบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับประเทศไทย TOYOTA มอเตอร์คอร์ปอเรชั่น เป็นผู้ถือหุ้น แปดสิบหก จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทย ซึ่งบริษัท TOYOTA มอเตอร์คอร์ปอเรชั่นนะครับ จะเป็น สาขาใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับ ถือหุ้น แปดสิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้ดู รถที่ TOYOTA ผลิตนะครับ ว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ และมีกี่ยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ พร้อมตัวหนังสือนะครับ โอเคนะครับ และสำหรับรายการเล่าเรื่องรถของผมวันนี้ เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ